ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ โลจิสติกส์คืออะไร พามือใหม่เข้าใจ ครบ จบในคลิปเดียว โลจิสติกส์หรือลอจิสติกส์เป็นคำศัพท์ที่มาจากภาษากรีก หมายถึงกระบวนการในการวางแผนดำเนินการ และควบคุมประสิทธิภาพในการไหลเวียนสินค้า บริหารต้นทุน การขนส่ง และห่วงโซ่คุณค่า ไปจนถึงจุดที่มีการใช้งาน หรือลูกค้า ซึ่งประกอบด้วยการจัดซื้อและเจรจาต่อรอง การจัดการขนส่ง การจัดการด้านการส่งออกและนำเข้า การเคลื่อนย้ายสินค้า การจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลัง การตลาด และการให้บริการลูกค้า มุ่งบรรลุผลในด้านการตอบสนองความต้องการของลูกค้า โลจิสติกส์สำคัญยังไง
ความสำคัญของธุรกิจ ผู้ประกอบการธุรกิจควรคำนึงถึงต้นทุนการผลิตเป็นหลัก และพยายามหาวิธีลดต้นทุนการผลิตให้ต่ำ ซึ่งค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์ถือเป็นต้นทุนที่สำคัญมาก และมีผลต่อราคาสินค้าและบริการ ในปัจจุบันโลจิสติกส์เป็นเรื่องที่นักธุรกิจไทยกำลังให้ความสนใจมาก เนื่องจากประเทศไทยมีต้นทุนการขนส่งสินค้าสูง เมื่อเทียบกับประเทศที่เจริญแล้ว การจัดองค์กรและการประเมินประสิทธิภาพของหน่วยงานโลจิสติกส์จึงเน้นความสำคัญของโลจิสติกส์เพื่อสามารถนำมาใช้พัฒนาองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งธุรกิจหลายแห่งปรับปรุงในเรื่องต้นทุนและบริการด้านโลจิสติกส์ที่มีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงในองค์กร ดังนั้นกิจกรรมทั้งหมดของโลจิสติกส์จึงเป็นส่วนที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จ บทบาทของโลจิสติกส์ต่อระบบเศรษฐกิจ 1. โลจิสติกส์เป็นรายจ่ายที่สำคัญของธุรกิจต่างๆ ซึ่งจะส่งผลกระทบจากกิจกรรมอื่นๆ จะส่งผลโดยตรงต่อการปรับปรุงสภาพเศรษฐกิจโดยรวมให้ดีขึ้น 2. โลจิสติกส์ได้รองรับการเปลี่ยนแปลงกระบวนการของธุรกรรมทางเศรษฐกิจ และเป็นกิจกรรมการสนับสนุนการขายเสมือนซึ่งเป็นสินค้าและบริการ โลจิสติกส์เป็นการเพิ่มอรรถประโยชน์ Utility 4 ประเภท ได้แก่ ด้านเวลา Time ด้านสถานที่ Place ด้านรูปร่าง Form และด้านความเป็นเจ้าของ Possession ซึ่งกลยุทธ์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่การจัดการโลจิสติกส์
การจัดการด้านโลจิสติกส์ต่อองค์กรต่างๆ การจัดการด้านโลจิสติกส์ได้รับการยอมรับเพื่อนำมาเป็นฐานในการเพิ่มประสิทธิภาพและความสามารถในการหากำไรของกิจการ เป็นกลยุทธ์ในการแข่งขันทางด้านการค้า แต่ละองค์กรจะนำโลจิสติกส์มาใช้ ในการปฏิบัติเพื่อให้องค์กรดำเนินไปอย่างมีระบบและสนับสนุนทางด้านการตลาดให้เกิดประสิทธิภาพ ซึ่งจุดมุ่งหมายที่สำคัญขององค์กรขึ้นอยู่กับการประเมินความจำเป็น Need ความต้องการ Want ของการตลาด เป้าหมายจะส่งผลกระทบต่อความพึงพอใจให้กับองค์กรและลูกค้า มีความสัมพันธ์กับปัจจัย 3 ประการดังนี้ 1. ความพึงพอใจของลูกค้า 2. ส่วนผสมทางด้านการตลาด 4P เช่น สินค้า Product ราคา Price สถานที่ Place และจะส่งเสริมการตลาด โปรโมชั่น 3. กำไรของกิจการ การพัฒนาของโลจิสติกส์ในช่วงตั้งแต่ปีค.ศ. 1900 จนถึงปัจจุบัน สรุปได้ดังนี้ โลจิสติกส์ด้านการทหาร โลจิสติกส์เป็นที่รู้จักในครั้งแรกในความสามารถการกระจายและจัดเก็บยุทธภัณฑ์และกำลังพล อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นกุญแจสำคัญในชัยชนะของกองทัพสหรัฐในสมัยนั้น การแข่งขันที่รุนแรง การ ที่อัตราดอกเบี้ยและต้นทุนด้านพลังงานสูงขึ้น โลจิสติกส์จึงได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น จากการที่โลจิสติกส์เป็นต้นทุนในการดำเนินงานที่สำคัญชนิดหนึ่ง ต้นทุนทางโลจิสติกส์จึงเป็นสิ่งที่กำหนดความอยู่รอดของทุกองค์กร